สวัสดีค่ะ ฉันโคลอี้ วันนี้เรามีเรื่องค่อนข้างหนักต้องคุยกัน หลังจากที่จีมินประกาศเลิกกับซองดาอึนอย่างเป็นทางการได้เพียงแค่อาทิตย์เดียว ก็เกิดเหตุการณ์น่ากลัวขึ้นอีกครั้ง เขาได้รับการขู่คุกคามอีกแล้ว นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทำไมต้องเป็นช่วงเวลานี้ด้วยล่ะ มาลองวิเคราะห์ไปด้วยกันเถอะ เมื่อวันที่ 8 กันยายน มีโพสต์หนึ่งใน TikTok ซึ่งไม่ใช่แค่ข้อความข่มขู่ภาษาเกาหลีทั่วไป แต่ถูกเขียนเป็นภาษาสเปน และมีเนื้อหาที่น่าขนลุกมาก หัวข้อคือ ที่นี่คือที่ที่ชีวิตอันน่าสมเพชของเธอจะสิ้นสุด ปาร์คจีมิน อ่านเนื้อหาแล้วช็อกยิ่งกว่า ฉันอยู่ที่เกาหลีแล้ว ตอนนี้ฉันอยู่ใกล้กับปาร์คจีมินมาก โชคดีที่ที่นี่มีคนพร้อมจะช่วยฉัน เพราะถ้ามีเงิน ทุกอย่างก็ซื้อได้ น่ากลัวมากใช่ไหม และส่วนที่น่าขนลุกที่สุดคือข้อความต่อมา รออีกไม่นาน สิ้นสุดของจีมินใกล้เข้ามาแล้ว และในที่สุดแทกุกของพวกเราจะได้แสดงความรักโดยไม่ต้องกลัวอะไร การจบชีวิตจีมินไม่ใช่เรื่องยากสำหรับฉัน และไม่มีใครหยุดฉันได้ แทกุกก็คือชื่อคู่ของแทฮยองกับจองกุก แสดงว่าคนขู่นี้เป็นแฟนชิปแทกุกสายสุดโต่ง ตอนท้ายเขียนว่า ในที่สุดแทฮยองที่เรารักจะได้เป็นที่หนึ่งในทุกด้าน และได้มีความสุขกับคนที่เขารัก ดังนั้นพี่สาวน้องสาวของฉัน มาช่วยกันกำจัดปัญหาที่ใหญ่ที่สุดอย่างปาร์คจีมินกันเถอะ พร้อมแฮชแท็กสุดท้ายที่หมายถึงความตายของปาร์คจีมิน นี่มันไม่ใช่แค่การขู่ธรรมดา แต่เหมือนมีการวางแผนอย่างจริงจัง โพสต์นี้แพร่ไปทั่ว X และ community ออนไลน์ต่างๆ แฟนๆของจีมินรีบขอให้ฮาปกป้องเขาและช่วยกัน report บัญชีนั้น โชคดีที่โพสต์ถูกปิดแล้ว แต่ปัญหาคือเรื่องแบบนี้เกิดซ้ำไปซ้ำมา ทำไมจีมินถึงตกเป็นเป้าเสมอ 1. เพราะความขัดแย้งสุดโต่งในแฟนดอม บางส่วนของแฟนแทกุกสุดโต่งมองว่าจีมินคืออุปสรรคระหว่างแทฮยองกับจองกุก อีกทั้งความนิยมอันมหาศาลของจีมินเองก็ทำให้เขาโดนจับตามองและตกเป็นเป้าความอิจฉาง่ายขึ้น ที่น่าสงสัยยิ่งขึ้นคือ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากบิ๊กฮิตประกาศเลิกกับซองดาอึนเพียง1 สัปดาห์ ทำให้หลายคนเชื่อว่าคนร้ายจงใจเลือกจังหวะนี้ ยิ่งไปกว่านั้น ผู้โพสต์ยังบอกว่าฉันอยู่ในเกาหลี ซึ่งต่างจากหลายกรณีก่อนที่มักมาจากต่างประเทศ นี่ทำให้รู้สึกเป็นภัยที่จริงจังมากขึ้น สาเหตุที่เรื่องแบบนี้เกิดซ้ำก็เพราะการลงโทษไม่เด็ดขาดในอดีต ทำให้มีคนลอกเลียนแบบออกมาเรื่อยๆ แฟนๆเองก็มีหน้าที่ ถ้าเจอข้อความขู่หรือบัญชีแปลกๆ ต้อง report ทันที ห้ามแชร์ต่อ และที่สำคัญต้องส่งความรักและกำลังใจให้จีมินมากขึ้น เพื่อกลบเสียงแย่ๆเหล่านี้ ใครที่ดูวิดีโอนี้อยู่ ถ้าเจอโพสต์แบบนี้ ช่วยแจ้งมาที่ฉันได้เลย โดยเฉพาะถ้าเป็นภาษาต่างประเทศ ฉันจะส่งต่อให้ตำรวจเกาหลีทันที เพื่อความปลอดภัยของจีมิน เราทุกคนต้องช่วยกัน หวังว่าครั้งหน้าจะได้กลับมาพร้อมข่าวที่สดใสกว่านี้นะคะ จีมินอา เราจะปกป้องเธอ ไม่ต้องกังวลเลย